สวัสดีครับครับผมชัยณรงค์ชีสังวานนะครับ สำหรับวันนี้ผมจะมาแนะนำรถของ Lonking รุ่น CDF แปดห้าหก นะครับ สำหรับตัวนี้ครับตัวบุ้งกีก็จะเป็นขนาด สาม คิว ความจุอยู่ที่ สาม คิว การเชื่อมการใช้เหล็กที่มาทำบุ้งกีก็จะเป็นลักษณะเดิมก็คือเหล็กหนาอย่างดี แล้วก็การเชื่อมต่างๆก็จะเป็น robot เชื่อม มีกาดต่างๆที่ซับขนาดของบุ้งกีแล้วก็ซับตัวบุ้งกีไม่ให้เกิดการบิดเบี้ยวของบุ้งกี ต่อมาก็จะเป็นตัวตัวแขนนะครับ ตัดออกมาจากเหล็กชิ้นเดียว เป็นเหล็กหนาอย่างดีผลิตจากโรงงานของ Lonking นะครับความสูงในการยกก็จะอยู่ที่ สี่จุดหนึ่ง เมตรนะครับตัวนี้ จุดเด่นของตัวนี้ก็จะเป็นเกียร์ครับ เป็นเกียร์ระบบ ZF ซึ่งเป็นเกียร์ที่ทุกๆค่ายนะครับ ให้การยอมรับเกียร์ตัวนี้นะครับเป็นระบบ ZF เราจะเห็นแบรนด์อยู่ด้านใน แล้วก็จะมีลูกปืนเพลากลางนะครับ ชุดนี้ก็จะเป็นลูกปืนตับใหญ่เพื่อรองรับในการทำงานหนักเป็นอย่างดีนะครับ ลูกปืนเพลากลางนะครับ เครื่องยนต์ก็จะเป็นเครื่องยนต์เหวยฉ่าย ขนาดเครื่องยนต์คือ สองร้อยยี่สิบ แรงม้า เป็นเครื่องยนต์ที่รองรับน้ำมันดีเซลในประเทศไทยทุกตัวนะครับ ยกเว้นแก๊สโซฮอล์แล้วก็เบนซิน ตัวนี้รับได้หมดสามารถใช้ได้เลยนะครับตัวนี้ ส่วนตัวนี้ก็เป็นห้องเก็บแบตแบตเตอรี่อยู่ด้านข้าง แล้วก็ด้านในก็จะมีชุดคอมแอร์ติดอยู่ด้านหลังหัวเก๋ง ซึ่งจะไม่ติดด้านข้างเหมือนรุ่นอื่นๆแบรนด์อื่นๆ ถัดมาทางด้านหลังนะครับก็จะเป็น oil cooler อยู่ด้านหลังจะมีประตูปิดเปิดได้ เราก็จะเห็นตัวนี้เปิดออกมาได้ oil cooler เปิดออกมาก็จะเห็นด้านใน ด้านในก็จะเป็นหม้อน้ำสำหรับเครื่องยนต์ตัวนี้ก็จะเป็นระบบเป่าออกนะครับ ก็จะช่วยไม่ให้สิ่งสกปรกนะครับ เข้ามาติดหม้อน้ำแล้วก็ oil cooler ซึ่งจะทำให้รถไม่เกิดความร้อนได้ง่ายนะครับ ตัวนี้หากมีการรั่วซึมของระบบหม้อน้ำก็ดี oil cooler ก็ดี ก็คือเราจะถอดด้านหลังนี้ได้เลย เพื่อออกมา service เราก็จะเห็นสวิตช์คุมแบตแบตเตอรี่ปิดเปิดตัวนี้ แต่ถ้าเรามาใช้งานก็เปิดไฟ ถ้าหากเราไม่ได้ใช้งานก็จะเป็นตัดไฟ แล้วก็จะมีเป็นแต่ขณะเราถอยหลังก็จะมีเสียงให้เราคนที่อยู่ด้านหลังตัวรถคอยระวังว่ารถเราจะถอยแล้ว ส่วนด้านบนก็จะมีไฟฉุกเฉินเพื่อเวลาทำงานนะครับ ก็จะมีไฟเตือนว่ารถเรากำลังทำงานอยู่ ก็จะมีไฟฉุกเฉินเปิดให้คนรอบด้านได้รับรู้เพื่อป้องกันอุบัติเหตุ แล้วก็ระบบไฟแจ้งเตือนต่างๆ ก็จะเป็นระบบไฟ แอล อี ดี เดี๋ยวเราก็มาต่อกันที่หัวเก๋งนะครับ ด้านหน้าผมนี้ก็จะเป็นแผงพวงมาลัยนะครับ แล้วก็แผงหน้าปัด แล้วก็มีแผงสวิตช์ควบคุมเกียร์แล้วก็ไฟต่างๆนะครับ อยู่ที่กลางพวงมาลัย แล้วก็ด้านข้างนี้ก็จะเป็นพัดลมช่วยถ้าแอร์เราไม่เย็น แล้วก็จะมีสวิตช์แอร์อยู่ด้านข้าง ถัดมาก็จะเป็นสวิตช์ควบคุมปัดน้ำฝน แล้วก็ไฟในหัวเก๋ง ส่วนด้านบนก็จะเป็นวิทยุสามารถเสียบการ์ดได้นะครับ เอส ดี card แล้วก็ ยู เอส บี สามารถเสียบได้เลย แล้วก็เป็นตัวจอยสติ๊ก ส่วนด้านข้างนี่ก็จะเป็นเบรก ถ้าเรากดลงคือปลดเบรก แต่ถ้าเราหยุดรถแล้วก็ดึงขึ้นแล้วก็เบรกก็จะทำงาน ครับเราก็จะมาต่อกันที่ระบบ control เกียร์นะครับ เดินหน้า สี่ ถอยหลัง สาม นะครับ ก็จะเป็นระบบบิดเดินหน้า สี่ เกียร์ปรับเดินหน้าอย่างนี้ครับ แล้วก็ถอยหลังสำหรับความสะดวกสบายในตัวหัวเก๋งนี่ก็คือกว้างมาก เบาะก็จะเป็นเบาะหนัง สามารถปรับเดินหน้าถอยหลัง แล้วก็เอนเบาะได้ และนี่ก็คือข้อดีของรถรุ่นนี้รุ่น CDF แปดห้าหก นะครับ